จะไปก็ได้ไม่ต้องห่างเลยนะโอ้โ<ท>หจริงๆเหรอมันม้าปาดเปียวนะไอ<ท>้นี่อ่ะบันให้มาแล้วพอแล้วพอแล้วมาทีใจหายใจคว่ำเลยกู<ท>เออ้ อ ok, <silently, S 1> ย่าไปใกล้อันตรายไอ้ม้าตัวนี้อันตรายอย่าไปใกล้ดังเจ้าพี่นี้เลี้ยวอ่อนลอยไปตามลมเฮีย่ารมณมเล่นจะเอาเออขอบคุณนะ เจ้าจพี่นะทำให้สำเร็จนะพี่คงหมอชัตตะลับเจ้าพี่สียชีวิตได้ท่านชมหมดบาทของพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกคนนี้นะชื่อพระเอกภูมินรินเรืองรองเล่นดีรำดีร้องดีเสียงดีเอกลญญกกับศรีลั์ประจำตัวผิวขาวเหมือนอยู่กล้วยโอ้โหสาวที่ตุดในประเทศไทยกูอยากเห็นได้ภาพอย่างเลย เขาคือพระเอกยากับผมพร้อมนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนีพี่จับไม่ยากเลยนะเรื่งมเนี่งานโชเล่ชารักนะฉันเชื่อพี่มีฟิิชาเพราะพี่เก่งชั้่จับไม่ได้นะเกคาชันเป็นกลังใจให้ชั้พี่เขาจะจับได้นะรับรองไม่ความสามารถของบันชัยนี่เกโ์โชเล่ชารักเป็น ในรายการข่าวูโหูสองตัวโชเล่ครับผู้กุกัการแสดงโดยโชเล่ก้าว